ที่แพทสเตเดียมครับวันนี้การท่าเรือจะเปิดรังพบกับสิงห์เชียงรายครับสิงห์เชียงรายมาดีๆไปโดนประจวบกระซวกมาขณะที่การท่าเรือเหมือนจะกลับมาได้นะครับชนะประจวบในบ้านมา
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายไปเยือนชัยนาทโดนชัยนาทอัดกลับออกมาอีกเป็นสองทีมที่เพิ่งบาดเจ็บมาทั้งคู่ในเกมกลางสัปดาห์ครับ
มาดามแป้งแล้วก็มาสเตอร์เจเด็ดเนี่ยก็กลุ้มใจนะครับกับฟอร์มที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ของการท่าเรือนะครับแต่ไงก็ตามเล่นที่คลองเตยนะครับรังของพวกเขาแพทสเตเดียมพวกเขาแข็งแกร่งเสมอนะครับแต่ว่าเชียงรายเองนะครับก็เป็นทีมที่แม้ว่าจะยังไม่มีรักษามาตรฐานไม่ได้ในฤดูกาลนี้แต่ก็มีเกมรุกที่น่าจะพอ
ครับ ครับ
โต้ตอบกับท่าเรือได้อย่างสนุกผมมองว่าโอกาสของเชียงรายก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับในการที่จะแบ่งคะแนนแต่ถ้าดูรวมๆแล้วท่าเรือเสียงเชียร์แรงผลักดันสถานการณ์ที่แพ้ไม่ได้อีกแล้วพวกเขาจะเฉือนชนะ
ใช่ครับ ครับ